สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองใช้หวีใหญ่อันนี้นะครับ หวีใหญ่ก็คือตัวนี้จะเป็นหวีที่ผมเพิ่งได้มานะครับ พอดีไปเที่ยวร้านพี่นะครับ ร้านหลงยุคบาร์เบอร์นะครับ ไปเจอ เขาซื้อมาหลายอันนะครับ ก็เลยขอซื้อต่อเขามามาทดลองใช้นะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันใหญ่แล้วก็ มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าอยากจะเอามาทดลองให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับใหญ่จริงๆนะครับ จับค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองตัดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอาไว้โชว์เฉยๆนะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปไปดูกันเลย
ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า เก้า สี่ อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดทรง TwoBlock กันนะครับ และเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการตัดและก็การซอยผม คือคลิปนี้จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับสำหรับการซอยผมทรง TwoBlock คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่อยากให้ทุกคนดูจนจบ รับรองว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยคือยังไงก็ได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูจนจบนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับ อาจจะยาวไปนิดนึงเนาะสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการแบ่งผมกันก่อนนะครับ โดยทรง TwoBlock นะครับ เราก็จะแบ่งผมกันรอบหัวเลยนะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ แบ่งรอบศีรษะ เพราะว่า TwoBlock เนี่ยก็จะเป็นทรงที่แบ่งสองชั้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือ TwoBlock ก็คือ two layer นะครับ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิป หลายๆคนซึ่งถามกันเข้ามาทุกคลิปเลยนะครับว่า TwoBlock กับ undercut เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ซึ่ง undercut เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเหมือนรองทรงสูงนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเชื่อมกับด้านบนเวลาที่เราไถด้านหลังขึ้นมานะครับ แต่ TwoBlock เนี่ยด้านหลังจะไม่เชื่อมนะครับ จะเป็นสองชั้นทั้งด้านข้างและก็ด้านหลัง ส่วน undercut เนี่ยด้านข้างกับด้านหน้าเนี่ยจะคล้าย TwoBlock แต่ด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราทำการแบ่งผมกันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือการขึ้นทรงนะครับ โดยการขึ้นทรงเนี่ยเราก็จะใช้หวีใหญ่ตัวนี้นะครับ ในการไถขึ้นทรง องศาการวางหวีนะครับ ก็จะวางปกติเลย คือเราจะวางสันหวีแนบนะครับ แล้วทำการไถนะครับ ปกติถ้าเป็นหวีเล็ก อ่า หวีใหญ่ธรรมดาทั่วไปเนี่ย เราก็จะ ตัดครั้งหนึ่งแล้วก็ตัดครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นหวีที่มีลักษณะใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆดูนะฮะวางทีนึงเนี่ยเต็มหน้าเลยนะครับ ก็คือเต็มก็คือหนึ่งหน้าหวีเนี่ยสามารถตัดได้กรอบทรงพอดีเลยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็ทำงานลำบากนะครับ บอกตรงๆว่า <laughs> หลังจากได้ตัดมาแล้วเนี่ยก็คืองานเนี่ยหลังจากตัดเสร็จเนี่ยจะค่อนข้างหยาบนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาเก็บอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะทำให้เราทำงานลำบากแล้วก็ต้องคือทำงานนานหรือว่าช้ากว่าปกตินะครับ เพราะว่าลักษณะหวีที่มันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมหลายคนอาจจะคิดว่าเออวางทีเดียวเต็มหน้าเลยปาดปื๊ดปัดปื๊ดปัดก็เสร็จนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่ามันเกะกะเทอะทะเกินไปนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ขึ้นทรงได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาเก็บงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะได้ แต่ถ้าจะมาเก็บรอยเชื่อมระหว่างฟันรองอะไรพวกนี้เก็บไม่ได้นะครับ เพราะว่าหวีเนี่ยมัน ค่อนข้างใหญ่เนาะ หลังจากที่เราไถขึ้นทรงกันด้วยหวีใหญ่ หรือว่าหวีโคตรใหญ่ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งนะครับแล้วทำการโยกตัวปรับฟันด้านข้างนะครับสไลด์ดันลงไปให้สุดเลยนะครับก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันนะแล้วก็เราจะแนบเฉพาะช่วงตีนผมด้านล่างนะครับแล้วเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมที่เราเพิ่งไถไปเมื่อกี้นะครับ เวลาไถนะครับสำหรับฟันรองปัตเตอร์เลียนเนี่ยในคลิปก็จะเห็นว่าผมจะสะบัดมือค่อนข้างเยอะนะครับคลิปนี้สะบัดเยอะกว่าปกติเลยเพราะว่าแนวผมที่เราขึ้นด้วยหวีโคตรใหญ่ไปนะครับมันจะยาวค่อนข้างยาวแล้วก็จะงานเนี่ยจะหยาบนิดนึงนะครับแนวผมหลังจากการตัดมาก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นขั้นนะครับก็คือจะเป็นลูกระนาดไม่เรียบเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ หน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับขึ้นไปเกลี่ยหรือว่าไปเก็บงานให้แนวผมเนี่ยเสมอกันทางด้านบนนะครับซึ่งแนวผมด้านบนที่เราจะไปเกลี่ยเนี่ยเราจะเก็บเฉพาะช่วงปลายผมเท่านั้นนะครับเราจะไม่วางแนบนะครับเราจะแนบเฉพาะช่วงตีนผมนะครับแล้วพอตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็จะยกฟันปัตเตอร์เลียนลอยโดยเราสามารถกำหนดความยาวตามที่เราต้องการได้นะครับโดยการวางองศามือเข้าออกเข้าออกหรือว่าลึกตื้นหนาบางเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับเพราะฉะนั้นลองเอาไปฝึกทำดู หลังจากที่เราทำการไถกันด้วยเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้หวีใหญ่เนี่ยมาเก็บงานนะครับก็คือจะเป็นการเชื่อมแนวฟันรองระหว่างเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันกับแนวหวีโคตรใหญ่ที่เราไถขึ้นทรงไปนะครับเพราะว่าแนวความยาวของเส้นผมเนี่ยจะค่อนข้างโดดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีบางจุดที่ยังไม่เชื่อมต่อเราจะใช้หวีใหญ่เนี่ยมาเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างความยาวของเส้นผมนะครับ สำหรับการตัดทรง TwoBlock นะครับตามสไตล์ผมเนาะผมก็จะไม่ตัดด้านข้างขาวหรือว่าสั้นจนเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาที่เราปล่อยผมลงมานะครับแนวผมด้านบนที่เราจะไว้ค่อนข้างยาวเนี่ยหรือว่าไว้มาคลุมเป็นสองชั้น มันเห็นชัดเจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงถ้าเกิดเราตัดด้านข้างสั้นแต่ถามว่าสั้นได้ไหมสั้นได้นะครับตามความต้องการของลูกค้าเลยลูกค้าที่จะตัดเนี่ยสามารถบอกช่างได้ว่าว่าเราอยากจะได้ด้านข้างสั้นหรือว่าขาวประมาณไหนนะครับแต่โดยสไตล์ของผมเนี่ยผมก็จะไม่ตัดด้านข้างขาวจนเกินไปนะครับเพื่อให้มันมีความ balance ระหว่างแนวผมด้านบนและด้านล่างอยู่นะครับ หลังจากที่เราเก็บงานกันด้วยหวีใหญ่เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการกันขอบบริเวณรอบๆหัวนะครับโดยเวลากันนะครับผมก็จะกันเฉพาะตรงช่วงจอนนะครับแล้วก็ ตรงช่วงหลังใบหูนะครับซ้ายและขวาส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะปล่อยเป็นแนวธรรมชาติก็คือให้เป็นเงาธรรมชาตินะครับเราจะไม่กันหน้าผากนะครับไม่กันท้ายทอยนะครับส่วนใครอยากจะกันท้ายทอยได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมตามหน้างานและก็ความต้องการของลูกค้านะครับกันได้เหมือนกันไม่ผิดนะอันนี้อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะไม่กันท้ายทอยนะครับ หลังจากที่เรากันขอบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะมาเก็บงานหรือว่าเก็บรายละเอียดตรงช่วงตีนผมนะครับซึ่งเวลาที่เราเก็บงานนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเก็บเฉพาะตรงช่วงจอนกับท้ายทอยนะครับจอนสองท้ายทอยหนึ่งก็จะถ่ายเป็นสไตล์ taper แต่ไม่ขาวนะครับไม่ fade นะเราจะเป็นคือเราจะไล่ให้แนวผมเนี่ยดูมีมิติก็คือไล่ระดับขึ้นไปนะครับก็คือหลังจากที่เราไถเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเสร็จนะครับผมก็จะมาตามด้วยเบอร์หนึ่งปกตินะครับตรงช่วงจอนและก็ท้ายทอยนะครับเราจะไล่แค่สามจุดเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราเก็บงานกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลามาเก็บบริเวณด้านข้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีบางจุดที่เราต้องการจะเก็บเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ ก็จะมีบางจุดที่มันยังดูเข้ม สียังดูเข้มอยู่เลย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราจะใช้กรรไกรฟันปลามาไล่นะครับ กรรไกรฟันปลาจะมีข้อดีคือแนวผมจะยังอยู่เหมือนเดิม เพียงแค่ผมหลังจากที่เราซอยไปแล้วเนี่ย ผมจะบางลงทำให้เนื้อสีผมเนี่ยจะดูกลืนกันไป ไม่ต่างกันมากจนเกินไปนะครับ ผมก็จะดูกลมกลืนกันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรอบทรงก็จะไม่โดนทำลายไปด้วยนะครับ หลังจากที่เรากันขอบด้านล่างกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ มาเก็บแนวตีนผมด้านล่างนะครับ เพราะว่าถึงปัตเตอร์เลียนกันขอบเราจะคมแค่ไหนนะครับ ยังไงก็เก็บตีนผมไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เครื่องโกนหนวดเนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการเก็บช่วงตีนผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งเครื่องโกนหนวดเนี่ยจะไม่ตัดผมที่มีลักษณะผมที่ยาวนะครับ จะไถเกลี้ยงเฉพาะจุดที่เป็นตอผมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไถเนี่ยเราก็จะไม่ต้องหวาดระแวงอะไรนะครับ แต่มันก็จะดึงอยู่นะถ้าเราไปไถโดนแนวผมที่เป็นผมที่ยาวๆนะครับ หรือจุดที่เราไม่ต้องการที่จะตัดออก มันก็จะดึงเหมือนเคี้ยวอะแต่ไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไถเนี่ยจะใช้ได้ดีหรือว่าได้ผลเนี่ยก็เฉพาะตรงช่วงตีนผมหรือว่าตรงจุดที่เหลือแค่ตอผมเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเอาไปไถที่มีผมยาวๆหรือว่าหนวดยาวๆนะครับสำหรับการใช้เครื่องโกนหนวด หลังจากที่เราทำงานด้านล่างจนเสร็จแล้วนะครับ step ต่อไปก็คือเราจะมาซอยผมด้านบนกัน ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยคือหัวใจหลักๆก็คือน่าจะเป็นการซอยผมด้านบนนี่แหละ เพราะว่าถ่ายมาให้ดูค่อนข้างละเอียดนะครับ แทบจะทุกขั้นตอนเลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการซอยผมอยู่ต้องดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะซอยนะครับ เราก็จะฉีดน้ำให้ผมเนี่ยชุ่มก่อน ทำไมเราถึงต้องฉีดน้ำ เพราะว่าเวลาที่เราฉีดน้ำเนี่ยผมจะเปียกพอผมเปียกจะจับตัวกันเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อน ทีนี้เวลาที่เราคีบผมขึ้นมาเราจะมองเห็นไกด์ไลน์ได้อย่างชัดเจนนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราซอยเสร็จเนี่ย ผมก็จะไม่ฟุ้งกระจายไปรอบๆนะครับ ก็คือผมที่เปียกก็จะมีน้ำหนักนะครับ พอตัดเสร็จผมก็จะตกลงด้านล่าง ไม่ฟุ้งกระจาย ก็คือไม่ฟุ้งกระจายไป ในบริเวณรอบๆนะครับอ่าหลังจากที่เราฉีดน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะทำการซอยเพื่อสร้างกรอบทรงก่อน โดยเวลาซอยนะครับ เราจะซอยจากด้านหลังไล่มาด้านหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ เราจะเริ่มดึงผมด้านหลังโน้มมาด้านข้าง แล้วเริ่มซอยสร้างกรอบทรง สร้างกรอบทรงจะเป็นจุดกำหนดจุดตกของเส้นผมนะครับ เวลาที่ลูกค้าปล่อยผมลงมาแล้วเนี่ย ผมจะตกมาปิดด้านข้างประมาณไหนอ่าตรงจุดนี้เนี่ยเราเป็นคนกำหนดได้นะครับ ช่างที่ตัดนี่แหละเราจะเป็นคนกำหนดว่าอยากจะให้ผมลูกค้ายาวประมาณไหนและตกประมาณไหนนะครับสำหรับการซอยเพื่อสร้างกรอบทรงนะครับ ผมก็จะดึงแนวผมด้านหลังเนี่ยโน้มมาด้านข้าง พอผมด้านหลังโดนโดนดึงโน้มมาด้านข้างเนี่ยหลังจากตัดเสร็จนะครับ ผมด้านหลังก็จะยังคงเหลือความยาวเท่าเดิมนะครับ เราจะดึงมาเป็น guideline เท่านั้นนะครับ องศาการวางมือเนี่ยเวลาเราคีบช่อเนี่ยก็จะวางตามขอบตามกรอบทรงที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับ องศาการวางหลักเดียวกัน แต่เราจะไม่วางเสมอกรอบทรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางเสมอกรอบทรงเนี่ยหลังจากที่เราซอยสร้างกรอบทรงเสร็จมันก็จะเสมอเป๊ะเลย จะไม่ต่างจากรองทรงสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซอยสร้างกรอบทรงนะครับ เราก็จะโน้มมือลงมาเพื่อกำหนดความยาวของเส้นผมตามที่เราต้องการได้นะครับ เราวางแค่วางองศาเดียวกันกับกรอบทรง แต่ไม่สั้นเท่ากรอบทรงนะครับ หลังจากที่เราซอยสร้างกรอบทรงกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาซอยไล่ layer ด้านบนนะครับ โดยการซอยไล่ layer ด้านบนนะครับ ช่อแรกที่ผมจับขึ้นมาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณบริเวณตรงช่วงโหนกของลูกค้านะครับอ่าสำหรับโหนกเนี่ยเราเรียนมาแล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนก็คือจุดพื้นฐานโหนกลูกแก้วอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นช่างตัดผมเนี่ยก็จะได้เรียนตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะรู้จุดกันอยู่แล้ว เราจะซอยเพื่อไล่ layer ด้านบนนะครับ เราจะคีบเริ่มจากโหนกช่อแรกนะครับ แล้วเริ่มแถวด้านข้าง โดยยึดแนว guideline เป็นแนวกรอบทรงที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ คีบขึ้นมาเป็น guideline แล้วยกเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วเราก็จะซอยไล่ไปทีละช่อนะครับ ส่วนช่อสุดท้ายตรงบริเวณมุมหน้าผากนะครับ หรือว่าตรงลูกแก้วเนี่ยเราจะเหลือไว้นะครับ เราจะมาเก็บทีหลัง หลังจากที่เราซอยแถวด้านข้างกันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาซอยแถวตรงกลาง เราจะเริ่มซอยจากด้านหลังไล่ไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วคีบติดเอาช่อด้านข้างที่เราเพิ่งซอยไปเมื่อกี้เนี่ยมาเป็น guideline โดยตรงกลางเนี่ยเราจะยกขึ้นตรงๆแนวตรง เก้าสิบ องศานะครับ เราก็จะเห็น guideline อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มซอยไล่ไปจนสุดหน้าผากเลยนะครับสำหรับแถวกลาง ยกเว้นแถวด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ที่เราจะเหลือช่อสุดท้ายไว้เก็บทีหลัง หลังจากที่เราซอยแถวตรงกลางเสร็จก็จะมาถึงการซอยแถวด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะดูค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะซอยเนี่ยเราจะยกติดช่อตรงกลางมาด้วยนะครับแล้วเราจะดึงช่อตรงกลางเนี่ยเป็น guideline นะครับบวกกับด้านข้าง guideline ก็จะมีสองฝั่งถ้าเรายกวางองศานิ้วถูกเราก็จะเจอ guideline ทั้งสองฝั่งแล้วเราก็ตัดส่วนเกินหรือว่าส่วนที่ล้นออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นแถวด้านข้างฝั่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ดูง่ายที่สุดนะครับหรือว่าการวางองศานิ้วก็จะไม่มีปัญหาอะไร หลังจากที่เราซอยไล่ layer ด้านบนกันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาซอยผมบริเวณด้านหลังนะครับโดยการซอยด้านหลังนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับว่าผมจะยกออกมาตรงๆนะครับไม่โน้มมือลงหรือว่าโน้มมือขึ้นข้างบนนะครับหลังจากที่เราซอยเสร็จนะครับพอปล่อยผมลงมาผมก็จะสไลด์ไล่ layer กันลงมานะครับผมจะบางลงแต่ความยาวยังคงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราตัดจนได้ขนาดความยาวเส้นผมด้านบนตามที่เราต้องการแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ไดร์เนี่ยเป่าผมแล้วก็เช็คผมดูตอนแห้งนะครับเราจะมาซอยให้ผมเนี่ยบางลงโดยเวลาซอยให้ผมบางลงเนี่ยเราก็จะเป่าผมไม่แห้งนะครับเราจะไม่ซอยตอนเปียกเนาะเพราะว่าเวลาเปียกผมก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับทำให้เวลาซอยเนี่ยมันตัดโดนเส้นผมเยอะจนเกินไปก็คือเส้นผมเนี่ยขาดออกไปเยอะเกินและเราจะมองงานไม่ค่อยออกด้วยนะครับว่าบางพอหรือยังเพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องซอยตอนแห้งนะครับทีนี้เวลาซอยบางเนี่ยเราจะใช้วิธีซอยแบบ point cutting ก็คือเราจะใช้กรรไกรตัดของเรานี่แหละ point นะครับก็คือแทงเข้ามา เก้าสิบ องศานะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับค่อยๆไล่ไปทีละช่อนะครับโดยเวลาที่เราซอยบางเนี่ยเราสามารถเลือกเฉพาะจุดได้ว่าเราต้องการที่จะซอยตรงนี้ซอยตรงนี้ไม่ซอยตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องอ่าซอยทุกจุดนะครับเราสามารถเลือกซอยได้ตามที่เราต้องการหรือว่าเห็นสมควรนะครับตรงไหนที่บางอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปซอยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราซอยผมกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเซตผมนะครับ ซึ่งทรง TwoBlock เนี่ยก็จะเซตเหมือนกันนะครับอ่าคือเราจะเซตแบบยกโคนผมนะครับ แล้วก็ item สำคัญก็คือแป้งยกโคนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันถือว่าสำคัญมากๆ คือเนี่ยจะทำให้แนวผมลูกค้าเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะ อ่าเราจะเปิดแนวผมแล้วโรยแป้งยกโคนเข้าไปในในโคนผมบางๆนะครับ แล้วใช้มือเนี่ยช่วยเคลียร์ให้ผมเนี่ยเข้าทรง จะได้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการตัดผมทรง TwoBlock นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขึ้นทรงด้วยหวีโคตรใหญ่นะครับ หรือว่าโคตรหวีใหญ่นะครับ แล้วก็มาไล่เบอร์ฟันรองตาม step นะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการซอยผมการเซตผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ